สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูฝ้ายในมาตราเกอนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในมาตราเกอ คุณครูจะพาเด็กๆ ไปฟังเพลงก่อนเลย เพลงมาตราเกอไปฟังได้เลยค่ะ
ตัวสะกดในแม่เกอนั้น จำให้มั่น ลงท้ายด้วย ว แมวเหมียวหิวข้าวแล้วหนอ แมวเหมียวหิวข้าวแล้วหนอ ลงท้ายด้วย ว เป็นคำแม่เกอ ลงท้ายด้วย ว เป็นคำแม่เกอ ใช้เคี้ยวเกี่ยวข้าวเร็วพลัน มะนาวนั้นสะกดด้วย ว ไปเที่ยวแล้วเลี้ยวเข้าหอ ไปเที่ยวแล้วเลี้ยวเข้าหอ ลงท้ายด้วย ว เป็นคำแม่เกอ ลงท้ายด้วย ว เป็นคำแม่เกอ ตัวสะกดในแม่เกอนั้น จำให้มั่น ลงท้ายด้วย ว แมวเหมียวหิวข้าวแล้วหนอ แมวเหมียวหิวข้าวแล้วหนอ ลงท้ายด้วย ว เป็นคำแม่เกอ ลงท้ายด้วย ว เป็นคำแม่เกอ ใช้เคี้ยวเกี่ยวข้าวเร็วพลัน มะนาวนั้นสะกดด้วย ว ไปเที่ยวแล้วเลี้ยวเข้าหอ ไปเที่ยวแล้วเลี้ยวเข้าหอ ลงท้ายด้วย ว เป็นคำแม่เกอ ลงท้ายด้วย ว เป็นคำแม่เกอ
หลังจากที่เด็กๆ ได้ฟังเพลงจบลงไปแล้วนั้น วันนี้ก็จะมาพบกับคุณครูฝ้าย ซึ่งคุณครูฝ้ายก็จะพาเด็กๆ ไปรู้จักคำในมาตราเกอ ซึ่งมาตราเกอจะมีวอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาลองหัดอ่านคำที่อยู่ในมาตราเกอหรือคำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกดกันนะคะ เราอ่านสองรอบกันเช่นเคย เด็กๆ พร้อมกันหรือยัง วันนี้เอาสีอะไรดี วันนี้เอาสีเขียว โอเคค่ะ เด็กๆ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วนะคะ ไปกันเลย ดอกแก้ว ดอกแก้ว แผ่วเบา แผ่วเบา เต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยว เกี่ยวข้อง เกี่ยวข้อง ท่องเที่ยว ท่องเที่ยว เหลียวมอง เหลียวมอง คล่องแคล่ว คล่องแคล่ว แวววาว แวววาว ก้าวหน้า ก้าวหน้า ชาเขียว ชาเขียว เหี่ยวแห้ง เหี่ยวแห้ง แจ้งข่าว แจ้งข่าว ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว เคี้ยวคด เคี้ยวคด รถเลี้ยว รถเลี้ยว เกรียวกราว เกรียวกราว สาวสวย สาวสวย ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว เจี๊ยวจ๊าว เจี๊ยวจ๊าว ดาวเรือง ดาวเรือง เรื่องราว เรื่องราว พาวแพว พาวแพว แนวทาง แนวทาง ค้างคาว ค้างคาว หนาวสั่น หนาวสั่น มันแกว มันแกว แมวเหมียว แมวเหมียว เปรี้ยวจริง เปรี้ยวจริง วิ่งเปรี้ยว วิ่งเปรี้ยว เกี๊ยวน้ำ เกี๊ยวน้ำ ค่ะ เด็กๆ เด็กๆ ลองสังเกตไหมคะว่าคำที่เราอ่านนั้น จะสะกดด้วยวอแหวน หรือมีวอแหวนเป็นตัวสะกด อย่างเช่นคำว่าดอกแก้ว แก้วก็มีวอแหวนเป็นตัวสะกด แผ่วเบาก็มีวอแหวนเป็นตัวสะกด เต้าเจี้ยวก็มีวอแหวนเป็นตัวสะกด เกี่ยวข้องคำว่าเกี่ยวก็มีวอแหวนเป็นตัวสะกด เห็นไหมคะเด็กๆ เด็กๆ ลองสังเกตดูว่าคำต่างๆ ที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกด ก็จะอยู่ในมาตราเกอ ทีนี้เรามาทำแบบฝึกกันไปพร้อมๆ กันเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆ ดูแบบฝึกตัวนี้ คุณครูจะอ่านโจทย์ให้เด็กๆ ฟัง ให้นักเรียนเขียนวงกลมล้อมรอบคำที่ไม่อยู่ในมาตราเกอ อุ้ยคำไหนที่ไม่อยู่ในมาตราเกอ เด็กๆ ดูข้อที่ 1 ค่ะ ข้าว ข้าว สาว สวย ข้าว เดี๋ยวคุณครูจะพาลองทำข้อหนึ่งนะคะ ข้าว ข้าวนี้มีอะไรคะ ข้าวนี้มีวอแหวนเป็นตัวสะกด สาว สาวก็มีวอแหวนเป็นตัวสะกด ส่วนตัวนี้ ตัวคำว่าสวยคำว่าสวยมียอยักษ์เป็นตัวสะกดคำว่าสวยก็ไม่ได้อยู่ในมาตราเกอดังนั้นเราก็วงกลมล้อมรอบคำว่าสวยลงไปเลย โอเคนะคะ มาดูตัวข้อที่ 2 ครูจะอธิบายแค่นี้แหละ เดี๋ยวเด็กๆก็ลงมือทำข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 นะคะ ง่ายๆนะคะ มาดูตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไปในข้อ 3 ใหญ่เขาบอกว่า ให้นักเรียนเขียนคำในมาตราเกอจากคำปริศนาคำทายต่อไปนี้ และวาดภาพประกอบให้สวยงาม มาดูข้อที่ 1 กันนะคะ อะไรเอ่ยส่องแสงสว่างพริบพราวในเวลากลางคืน อะไรที่มันส่องแสงในเวลากลางคืนได้บ้างคะเด็กๆ เอ๊ะอะไรเอ่ยที่ส่องแสงเวลากลางคืน แล้วคำนั้นจะต้องมีวอแหวนเป็นตัวสะกด อ๋อ ใช่แล้ว ดาวนั่นเอง ดอ อา วอ ดาว ใช่แล้วค่ะ แล้วในฝั่งตรงนี้ที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยม ก็ให้เด็กๆวาดรูปดาวลงไปนะคะ ต่อไป ข้อ 2 แล้วก็ข้อ 3 เด็กๆทำเองนะ ง่ายๆเอง ดูตัวต่อไปหน้าต่อไปค่ะ หน้าต่อไปในข้อที่ 4 ให้นักเรียนเขียนคำในมาตราเกอที่มีความหมายตรงกับภาพแล้วอ่านคำ เอ๊ะคำนี้ก็ง่ายมาก รูปแรกเป็นรูปอะไรเอ่ย รูปแรก เป็นรูปอะไรนะ เป็นรูปแก้วน้ำ แก้วน้ำ รูปที่2เด็กๆคงจะรู้ คำนั้นที่เด็กๆจะตอบลงไปอย่าลืมว่าจะต้องอยู่ในมาตราเกอซึ่งมีวอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะเด็กๆ ตัวต่อไปต้องเป็นข้อที่ 3 ข้อที่ 4 ข้อที่ 5 อุ้ยจะต้องมีวอแหวนเป็นตัวสะกด ต่อไปมาดูตัวต่อไป ต่อไปข้อ 5 ให้นักเรียนลากเส้น ให้นักเรียนลากเส้นพาหนูแป๋วเดินไปหาหนูเหมียว แล้วสังเกตหนูเหมียว พบภาพที่เป็นคำในมาตราเกอกี่คำ เด็กๆอาจจะของครูเด็กๆอาจจะมองไม่ชัดนะคะ ค่ะมาดูนะคะ หนูแป๋วจะเดินไปหาหนูเหมียวนะคะ ในระหว่างทางมาดูกันว่าหนูแป๋วจะเจออะไรบ้าง ตัวแรกที่หนูแป๋วเจอก็คือแมว ตามด้วยอะไรเอ่ย ตามด้วยดาว แล้วก็ตามด้วยเสือดาว แล้วก็ตามด้วยอะไร ตามด้วยค้างคาว แล้วก็ตามด้วยเหยี่ยว แล้วก็มาพบกับหนูเหมียว เด็กๆคิดว่าจากระยะทางที่หนูแป๋วเดินมาหาหนูเหมียว เจอคำที่อยู่ในมาตราเกอหรือมีวอแหวนเป็นตัวสะกดกี่คำ ให้เด็กๆตอบลงไปเลยนะคะ ต่อไปมาดูตัวต่อไป ตัวต่อไป เด็กๆ ช่วยหนูแป๋วคิดคำที่อยู่ในมาตราเกอเพิ่มเติมและเขียนลงในช่องว่าง ชื่อสัตว์มีเยอะแยะเลย สิ่งของที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกดก็เยอะแยะ ชื่อพืชก็มีเยอะแยะ เดี๋ยวคุณครูจะลองชื่อพืชสักชนิดให้เด็กๆนะคะ ครูเอาแห้วแล้วกัน ค่ะ ชื่ออาหารก็มีวอแหวนเยอะแยะเลย ต่อไปมาดูข้อที่ 6 ค่ะ ให้นักเรียนเติมคำที่อยู่ในมาตราเกอในประโยคต่อไปนี้ให้สมบูรณ์ ข้อที่ 1 หนูจิ๋วพูดแนะนำเมืองไทยได้คล่อง คล่องอะไรดี คล่องแคล่วครูเติมให้ก่อนเลย ข้อแรก อย่าลืมว่าคำตอบของเรานั้นจะต้องมีอะไรเอ่ย จะต้องมีวอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะ ข้อที่ 2 หนูแก้วชอบกินถั่วจุดจุดจุดต้มน้ำตาลและมันจุดจุดจุดอุ้ยง่ายมากเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูหน้าอื่นแล้ว ต่อไป ให้นักเรียนคัดคำต่อไปนี้ด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดให้สวยงามคำละ2ครั้ง คำที่1ท่องเที่ยว แวววาว กลมเกลียว แล้วก็ผิวหนังค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆคัดลงไปให้สวยงามนะคะ ต่อไปเป็นการบันทึกสรุปความเข้าใจเหมือนเดิมที่เราเคยทำมาตราเกอคือลักษณะคำเป็นคำที่มีอะไร วอแหวนเป็นตัวสะกดวอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะ ยกตัวอย่างคำเด็กๆก็ยกตัวอย่างคำลงไปในนี้เลย แต่อย่าลืมว่าตัวอย่างคำที่เด็กๆจะใส่ลงไปจะต้องมีวอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะต่อไปจะเป็นแบบทดสอบของเด็กๆเอง มีทั้งหมด10ข้อนะคะ เด็กๆก็ระบายลงไปในคำตอบที่ถูกต้อง มีทั้งหมด10ข้อ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆก็ส่งที่ไลน์คุณครูโดยตรงเลย ส่งที่ไลน์ส่วนตัวของคุณครูฝ้ายเลย ไม่ต้องส่งเข้าไลน์กลุ่มนะคะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูจะมีตารางงานให้เด็กๆว่าขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่2ขั้นตอนที่3เด็กๆต้องทำอะไรบ้าง แม่เกิลนี้ให้เด็กๆส่งภายในวันจันทร์นะคะเด็กๆ เดี๋ยววันจันทร์เราก็จะขึ้นเรื่องใหม่แล้วนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบแม่เกิลเพียงเท่านี้นะคะ ย้ำว่าแม่เกิลต้องมีวอแหวนเป็นตัวสะกดโอเคค่ะ สวัสดีค่ะ